สวัสดีกับคุณทุกคนด้วยนะครับ มาอยู่ผมกายโซนิกทีวี หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ อะไรนะ เขาเรียกว่า อ่า นายเส้นยุ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ เป็นวันที่ผมจะมาประกาศกิจกรรม เนาะ ก็เอาเป็นว่าไม่ได้ประกาศนะครับ เลื่อนมาหลายครั้งละ ครั้งนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะมาประกาศนะครับ ซึ่ง เราได้คัดเลือกไว้เรียบร้อยละ กว่าจะคัดเลือกได้นี่แม่นะครับ ก็ถ้าภาพใคร ภาพใครไม่ได้ขึ้นก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมหาไม่หมดจริงๆเนาะ เพราะว่ามันมีเยอะ ไม่ใช่ว่ามีเยอะ มันส่งหลายที่นะครับ ผมก็บอกว่าให้ส่งใน Facebook ซึ่งถ้าส่งที่อื่นบางภาพผมอาจจะไม่ได้เอาลงบอกตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าบางภาพผมอาจไม่ได้มาลง ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค รางวัลที่ได้เป็นรางวัลที่สี่นะครับ อ่า รางวัลที่สี่ไปดูกันเลยนะครับ ว่าคืออะไรนะจ๊ะ โอเคนะครับ ก็อันนี้คือรางวัลที่สี่เนาะ รางวัลที่สี่ของเรา ถ้าถามว่า เฮ้ย ทำไมได้ที่สี่ วาดสวยขนาดนี้ ทำไมถึงได้ที่สี่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเอาภาพลงก่อนดีกว่า ปิดภาพ โอเค ต้องพูดก่อนว่าทำไมถึงได้ที่สี่นะครับ ก็ต้องพูดว่าตามพิจารณาของกรรมการและคณะกรรมการนะครับ ซึ่งผมเนี่ย ไม่ค่อยชอบเส้นแบบนี้เท่าไหร่ แต่ แต่นะครับ แต่มันมีการลงสีที่สวยงามนะครับ แล้วก็ การวาดที่ดู perfect เลยควรจะได้ที่หนึ่งนะครับ แต่ แต่การพิจารณาผมคิดว่า อ่า มัน มันเป็นเส้นที่ผมให้ไปอยู่ที่สี่ก็แล้วกันนะครับ อันนี้ตามพิจารณาของคณะกรรมการตามที่บัญญัติไว้ในกฎนะครับ อ่า มาดูภาพลำดับที่สามต่อเลยนะครับ ว่าเป็นแบบไหน โอเคครับ ภาพนี้ผมก็ให้ไปอยู่ในที่สามนะครับ ซึ่ง ผมมองว่าเนี่ยการวาดรูปนะครับ มีการดีไซน์มาอย่างดีเลยนะครับ ไอ้ภาพนี้ดีไซน์ดีมาก ผมก็เลยให้มาอยู่ที่สามนะครับ ถึงจะลงสีลงอะไรพวกนี้ก็ แปลกๆนะครับ แต่มันเป็นลายเส้นที่ดูดูสวยนะครับ ดูมีเอกลักษณ์ในตัวของมันนะครับ ไอ้ตรงนี้มีเอกลักษณ์ของมัน ผมเลยให้มาอยู่ในที่สามนะครับ เพราะว่าอย่างนี้แหละ มันเป็นเส้นแบบการ์ตูนไง เออ ใช่ การ์ตูนเหมือนการ์ตูนเด็กอะไรพวกเนี้ย เป็นลายเส้นที่ดูเหมาะนะครับ ดูเหมาะ ดูเข้าท่าดีนะครับ ผมก็เลยคิดว่า อ่า งั้นเอามาอยู่ที่สามก็แล้วกันนะครับ ในการตัดสินใจผมใช้ตัดสินใจนานนะครับ ทีแรกนะครับ ภาพนี้จะไปอยู่ลำดับที่สี่นะครับ แต่ผมมองเรื่องเส้นแล้วก็ภาพรวมทั้งหมดนะครับ มันก็ ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ความคมชัดของเส้นนี่ก็ถือคมชัดมากเลยนะ อ่า ผมก็เลยให้ไปอยู่ในลำดับที่สามนั่นเองนะครับ โอเค เราก็ไปดูที่อันดับต่อไปกันเลย อันดับที่สองนะครับ ก็เป็นของภาพภาพนี้นะครับ ถ้าถามว่าเฮ้ย มันยังไงกันเนี่ยทำไมถึงเป็นแบบนี้ ก็ต้องพูดก่อนนะครับ ว่าภาพนี้ผมไม่ได้มานั่งโหวตคนเดียวเนาะคุณวันก็มานั่งโหวตด้วย ภาพนี้ก็เป็นอันดับที่สองนะครับ ซึ่ง ถ้ามองโดยรวมเนี่ย มันก็ถือว่าเบี้ยวอยู่นะ แต่ถ้ามองภาพแบบนี้ มันถือว่าเป็นอะไรที่มันดูสวยนะครับ ลงสีได้สวยงามนะครับ องค์ประกอบสีมีสีสันนะครับ ฟรุ้งฟริ้งเลยทีเดียวนะครับ ผมก็เลยยกให้เป็นที่สองนั่นเองนะครับ การตัดสินใจของคณะกรรมการถือเป็นที่สิ้นสุดนะครับ อันนี้ต้องย้ำกันอีกที อันดับที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นภาพภาพนี้เลยนะครับ ก็ ถ้าถามว่าทำไมถึงหนึ่งนะครับ ก็ภาพโดยรวมทั้งหมดนะครับ โดดเด่นที่สุดคือภาพนี้นะครับ ภาพที่โดดเด่นที่สุดคือภาพนี้ ผมต้องย้ำก่อน ฉะนั้นผมต้องเอามาอยู่ที่หนึ่ง เพราะแม่งโดดเด่นเกินไปนะครับ ก็สมควรที่ได้อยู่ในที่หนึ่งนะครับ แต่ ก็นะครับ ถ้าถ้าใครถามว่าเฮ้ยอีกภาพหนึ่งก็สวยนี่ทำไมไม่เอาอีกภาพหนึ่งมาลง ก็ต้องพูดก่อนว่า อ่า การตัดสินใจของคณะกรรมการถือเป็นที่สิ้นสุดครับ อันนี้ผมกับคุณวันเป็นคนเลือกให้มาอยู่ที่หนึ่งเองนะครับ ก็เป็นเส้นที่ดูสวยดีนะครับ ก็ดูมีเอกลักษณ์ของมันเนาะ แล้วก็ ภาพรวมอีกหลายอย่างนะครับ ผมไม่สามารถวิจารณ์ได้ เพราะ เจ้าของภาพไม่ให้วิจารณ์นะ ในทั้งหมดนี้เจ้าของภาพไม่ให้วิจารณ์ ผมก็เลยวิจารณ์ได้เท่านี้เนาะ พูดได้แค่นี้นะครับ พูดข้อเสียไม่ได้ พูดได้แต่ข้อดีเนาะ ก็เอาเป็นว่า เราก็เห็นกันไปหมดแล้วนะครับสำหรับภาพพวกนั้น เราไปดูภาพอื่นๆต่อเลยนะครับ โอเคครับ ที่เห็นไปเมื่อกี้ก็เป็นทั้งหมดนะที่ผมรวบรวมมาได้นะครับ แล้วก็มีอีกหลายภาพเลย ประมาณเหลืออีกประมาณ สองสาม ภาพนะครับ ที่ยังหาไม่เจอ แล้วก็ขอขออภัยด้วยนะครับ ที่เอาภาพมาลงไม่หมดเนาะเพราะหายากจริง แต่ผมสรุปมาได้ทั้งหมดแล้วว่า อ่า เท่านี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครคือผู้ชนะนะครับ โปรดติดต่อมานะครับ ใน Facebook ส่วนตัวของผมนะครับ ซึ่งที่ส่งกิจกรรมอ่ะผู้ผู้ชนะติดต่อมาด้วยนะครับ ติดต่อมาภายในอาทิตย์นี้นะครับ ย้ำว่าติดต่อมาภายในอาทิตย์นี้นะครับ ที่ผมว่างอยู่นะครับ ก็เอาเป็นว่าก็มีเท่านี้นะครับ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ส่วนวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ see you again.